สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี นะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ เดี๋ยวใส่น้ำย่านางนะ <coughs> ข้าวเบือก็ตำแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำข้าวเบือเข้มข้นขนาดเลย อันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะคะ ฟักทองแล้วก็มักพริกหลอนะคะ เอฟ ซี เราจะใส่ลงพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดนะคะ คืออันนี้เราใส่ได้เลยนะคะ เห็ดนะ ป้าสาก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงหม้อใหญ่เลยนะ เห็ดห้าสิบบาทใส่หมดเลยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวมันก็จะ นั่นทิ้ง ก็ใส่เกลือนะคะ ไม่ว่าจะต้มจะแกงนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะคะ เราต้องใส่ ตั้งหม้อกันเลยนะคะ เราจะใช้เตาแก๊สนะคะ เพราะว่าไฟป้าสาเนาะไม่ได้ ใส่ถ่านไว้นะคะ มันก็หมดแล้วนะ เอฟ ซี มีถ่านมาก่อขึ้นอีกนะคะ วันนี้ไม่มีผักใส่นะคะ เอฟ ซี ใส่เห็ดอย่างเดียวนะคะ นะผักก็จะเป็น ผักสะแยะนะคะ วันนี้นะพอดีเมื่อวานไปตลาดก็เลยซื้อมานะคะ วันนี้ไม่ใส่ผักชะอมนะคะ เพราะว่าชะอมถ้าฝนตกแล้วมันจะกลิ่นมันจะแรงนะคะ ฝนตกใส่มันจะไม่อร่อย กำลังเดือดนะคะ วันนี้ใส่เห็ดกับฟักทองนะคะ ยอดฟักทองก็ไม่มีแล้วเพราะว่าอากาศมันแล้งนะคะ เข้มข้น น้ำยานางเหนียวตุ้ยๆนะ น้ำปลาร้านะคะ เอฟ ซี ใส่ลงไปนะคะ ปลาร้าดิบนะคะ ตัวนี้ปลาร้าเอาจากกระปุกนะคะ ผงชูรสนะคะ รสดีนะคะ น้ำปลาจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้วนะคะ คนไม่ให้ข้าวเบือติดก้นหม้อนะคะ กำลังเดือดกำลังเดือด เข้มข้นขนาดพี่น้องเลย นี่ใส่ผักสะแยะลงไปนะคะ ผักสะแยะจะหอมนะ เดือดแล้วนะคะเราก็จะผ่อนไฟแก๊สลงนะคะ เอฟ ซี สุกแล้วนะคะ ตาแซ่บนะพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้สดๆเลยนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี นะนะหน่อไม้จาก <coughs> หน่อไม้จากกอนะคะ ข้างบ้านเนาะภาษาเก็บนะเมื่อวานตอน เย็นนะคะ สุกแล้วใส่เห็ดบดนะคะ เอฟ ซี ป๊าด เห็ดหลายกว่าหน่อไม้บ่นี่เห็ดบดห้าสิบบาทภาษาใส่หมดเลยนะคะ ไม่ได้เอาไว้เลยนะคะ นะใส่ผักสะแยะนะคะ เอฟ ซี นะวันนี้ไม่มี ยอดฟักทองใส่นะคะเพราะว่าภาษาไม่ได้เก็บนะคะ เพราะว่าดูแล้วดูมันจะไม่มีนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าหน้าแล้งนะคะมัน แตกยอดไม่ทันนะคะ เมนูเช้าของเรานะคะ เอฟ ซี เสร็จแล้วนะคะเมื่อวานก็กินอ่อมขี้เหล็กนะคะวันนี้แกงหน่อไม้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเสือป้าสา ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เห็ดเน้นๆเลยนะคะ